รถไฟมาอีกแล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาที่ป่าบอนโคกโพธิ์นะคะ คือแบบมีคนขายเยอะแล้วก็วิวสวยมากเลยนะคะ จะมีม้าแล้วก็รถไฟด้วยนะคะ ทุกคน ใครที่อยู่ใกล้ๆก็แวะมาได้นะคะ
Go, go, go ni. Go, bye bye. Dah.
Mari mana? Mari dari rumah lagi?
Oh, mai บริจาค di jalan. บริจาค apa mai sini? Di bagai apa? Budak. น้ำท่วมอ่ะ
Okey.
นะคะ เราเจอช่องวัยรุ่นไปไหนนะคะ ที่เขาน่ารักมาก
เมื่อกี้ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าบอนนะคะ หมู่บ้านป่าบอน
คือแบบที่โคกโพธิ์นะคะ มีคนมาเที่ยวเยอะนะคะ
จริงๆพวกเราจะมาขึ้นรถไฟค่ะแต่
ขึ้นรถไฟ แต่มันเต็มแล้ว
คิวเต็มค่ะ
มาค่ะทุกคน
เราจะขึ้นมา
เราจะขึ้นมานะคะ เราก็จะมาขึ้นรถไฟแล้วก็มานะคะ แต่รถไฟมันเต็มแล้วคิวมันยาว ก็ถ้าเรารอก็ประมาณ6 โมงนะคะ เราถึงจะได้นั่งนะคะ ตอนนี้เราก็จะขึ้นมานะคะ เราเดินไปก่อนเนาะ แล้วทุกคน รถไฟมาอีกแล้วค่ะ นู่นค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เห็นกันไหมเอ่ย เห็นกันไหม อย่าเดินไปเร็วเลย ทันคนอื่นด้วย
เฮ้ยรถไฟมาแล้ว
เสียดายไม่ได้ไป
นี่นะคะรถไฟก็จะมาแล้ว
เดี๋ยวเรารอดูกันเถอะ
ได้มากเลยค่ะพวกเราไม่ได้ขึ้นนะคะ
เหมือนกับ นี่ เหมือนกับแม่
คิวเต็มค่ะ
เหมือนกับเด็กไม่เคยขึ้นรถไฟเนาะแบบตื่นเต้น
ใช่ รถไฟมาแล้วค่ะ
แต่เดินเซ็งเหรอ ก็เดินลูกชาย
มาแล้วค่ะ
เสียดายมากเลยค่ะทุกคนคือเขาพาไปทุกที่เนาะ แล้วเราวนไปใช่ไหมอ๋อ เดี๋ยววนไปเนาะ จะไปขึ้นมากันนะคะเดี๋ยวเราไปขึ้นมากันเดี๋ยวเราจะไปขึ้นมากันนะคะ
ม้าอยู่ตรงนู้นค่ะ เราไม่เคยได้ขึ้นเลยนะคะ
ขึ้น เราไม่เคยขึ้นม้าเลยนะคะแต่วันนี้เป็นวันครั้งแรกในชีวิตของเราเนาะ
ม้า ใช่ไปกัน
นี่
โซนี่ไหนวัวเร็วเลย ไหนวัวเร็วไรยาโซ
เราจะได้ขึ้นมาแล้วเนาะ ในชีวิต
ด้านหลังของเธอก็มีม้า เธออย่าแตะมันสิเดี๋ยวมันถีบเอา เดี๋ยวเราจะต้องรอคิวนะคะ
คือไม่ใช่แบบว่าเรามาแล้วก็จะได้นั่งจะได้ขึ้นเลยนะคะเราก็ต้องรอเนาะ รู้สึกสั่นเลยยังไม่ทันขึ้นเลยสั่นแล้ว
รู้สึกกลัวมากค่ะ มันสูงเห็นมันสูงค่ะ
เห็นคนอื่นนั่งรู้สึกว่าสั่น นะคะเราก็เจอช่องพี่เขาคนหนึ่งก็คือช่องเขาชื่อวัยรุ่น
ไปไหน
ไปไหนนะคะวัยรุ่นไปไหนนะคะ
เมื่อกี้เราก็ ขอเขาถ่ายรูปนะคะได้รูปมาแล้วค่ะ
แล้วก็ช่องเราด้วยนะคะ ไม่เว้นนะคะ ก็คือช่องเขาก็คือชื่อ
ช่องเราด้วยช่องเขาด้วยค่ะ
วัยรุ่นไปไหนนะคะ
ช่องวัยรุ่นไปไหนปิ้ง
ช่องวัยรุ่นไปไหนปิ้งนะคะทุกคน
ปิ้ง
ปิ้ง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 
Naik seko. Naik dua. Ha, be.
Dia
Dia naik nu. Naik. Naik ayo. Ha, mai naik ayo. Ha, tak mai naik ni, kami isi. Be, hati no, hati no.
Dua lagi yang
1, 2, 3. Isi be.
Baik isi ya. Nah, cak dah. Naik.
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ได้ขึ้นมาแล้วเนาะ
Bawa tali tu yang
นะคะ เดี๋ยวรอให้เขากลับ
yang keempat bawah.
ไปนะคะ <laughs> นี่
Empat tu eh. Masuk ai pak habis dah. Habis lagi. Boleh lagi. Mati dah dah.
ต่อ
Dia nu yo nu tak nu lah. Nah. Ada dua lihat ni bang. Bang.
นะคะทุกคนเสียวมาก ครั้งแรกในชีวิตนะคะทุกคน
Dok lah itu tu lek nu. Pasal ni tak tuang ke?
ทำไมเวลามันเดินมันจะมีกึกกึกกึกวะ
Aku dia.
นี่นะคะ เราก็ขึ้นมาแล้วนะคะ กลัวมากค่ะ กลัวไหม กลัวไหม เดี๋ยวกลัวไหม ไม่ กลัวนิดๆระวังนะ ถือให้ดี เดี๋ยวกล้องตก ของฉันเนี่ย เดี๋ยวเราจะชูด้านล่างนะคะ เรากลัวตกนะคะคือ นู่นคนนู้นอยู่ด้านหลังนู้น ตัวอะไร เขาตัวดังถูกแล้วมาอยู่ดิจ้าเลยลงไปนาซัวคือแบบไม่กลัวเลยอ่ะ ดูสภาพมัน สภาพมัน สภาพเราสิดูสิ กลัวมากค่ะทุกคน ใช่สั่นหมดแล้ว สั่น กลัวมากค่ะทุกคนดูมือ
ภูเขาสวยมากเลยค่ะ ภูเขาทรายขาวนะคะ ค่ะโอ้ย ทุกคนรอบนี้มาสองรอบแล้วเนาะรอบที่สองแล้วนะคะ รถไฟมาอีกแล้วค่ะ ทุกคนถึงแล้วนะคะ ถึงที่ที่มันต้องอยู่
Sakit pun eh. Mek isi kalau.
กลัวมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาของกินกันค่ะ
ฝากร้านนะคะ ตรงนี้เป็นเมนู 20 บาททุกเมนูนะคะ
ซูชิรับกระโดด นี่ค่ะซูชิ โอ้ย ใหญ่มากนะคะ แค่อันละ5 บาทเองค่ะ เดี๋ยวเราไปกินที่รถนะคะ เยี่ยว่าที่ มีแค่นี้นะไปค่ะ
นะคะ ด้านหลังนี้นะคะคือวิวของ อะไรนะ
น้ำตกสายขาว
น้ำตกสายขาวนู่นนะคะ มันจะสวยนะคะทุกคน
ไปกันค่ะ ไปที่มอเตอร์ไซค์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินไอ้นี่ค่ะซูชิซูชิซูชิ
น้ำแดง สอง
น้ำแดงก็
น้ำแดงรักของเขา วันนี้นะคะเราก็สนุกมากเลยนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายจบเพียงแค่นี้นะคะ
ย